ฮะ
นครพนมสามสิบเอ็ด
เออ
สามสิบสองอยู่ยะลา
เออ
โอ้ย
ข้าวเดียวก็ฮอด
ไข่บ่ไข่กูจะกินยาลัดเอาเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวมันจะบินไปตี
เนื่องในงานนี้แหละครับ
เหตุงานฝังลูกระเบิด
เฮ้ย
ไฟคือสียากอยู่ดอกมือนั่น
ฮะ
โอ้ยข่อยก็ยากยาก คันแท้ขาดหลายหลายเขาเจ้าว่า
ผมก็ที่บ่ได้ไปดอกลุงหนวดเสียวเงียบไปให้ไก่ไก่ตายหาเหมือนแล้ว
รับมาจำเพิ่นละไหน
อันลุงหนวด
รับ รับกลับไปซะข่อยคือจิป่วยดอกมือนั่น
เฮ้ย
ข่อยเป็นหวบจังได้บนนับมือไปว่ามันห่องหันสิป่วยอีลินเนี่ย
สิไปป่วยล่วงหน้าได้จังไหนรับมาจำเพิ่นล่ะ
อันลุงหนวดไปลำผู้เดียวโลด
งานที่ป่ารับนะ
บอยควบทีม
รับงานบ่พิจารณาพิจารณาจะว่างานหยังต้องงานหยัง
พ่อใคร
หับ
ฮะ
พ่อใครรับงานแล้วเจ้าก็เอาใบสัญญาถือไปนั่งข่อยก็นั่งถ่ายอยู่ทั้งบ้านทั้งสำนักงาน
พัวเหรอพัวเหรอพัวเหรอมันสิปล่อยเฮาไปเป็นหยังหมู่นั่น
เออ
ว่ามันเจ้าฟังผิดบ่ล่ะเนี่ย
วาย
งานหยังแท้ก็เอา
บ่แม่นฝังลูกนิมิตว่าซั่นบ่น้อ เนาะ
มิดหยัง
เอา
เอาโม่จักลูกนิมิตมึงด้วย
มิดหยังพะนะ
บ่จักงานลูกนิฝังลูกนิมิต
บ่
เป็นจังได
คือหัวเจ้านั่นล่ะลูกนิมิตนั่น ออกทางมึงเอ้ย
จมน้ำหนาเนี่ย
เฒ่าจนป่านนี้บ่จักหูเรื่องหูเล่ายังไปนั่งสำนักงานสแลนนำเขาอยู่
ไอ้อย่าไปว่ากับเท่าถอดเท่าไข่เศร้าไหม หลงหลงลืมลืม
ผู้ลูกสาวเพิ่นมาน้ำนั่นแหงมาก
แม่นบ่
ที่
เออ
มักผู้โอนี่
เออ
โอ้โห
บ่แน่เด้ อาจสิได้เมียสาวสำน้อย
เออย่ำเขาไปล่ำเนาะ
เออ
เอ๊ะ ความรู้สึกส่วนตัวของข่อยแล้วข่อยบ่มักเมียสาวซ้ำน้อยว่ะ
ข่อยมั่งมักไอ้
ดีดีดี
ข่อยมักเมียผู้เฒ่าไปซั่นเด้
โอ้ย
โอ้ยอย่าไปหาเอาเมียผู้เฒ่าเหม็นน้ำหมาก
เอ้า เจ้าก็สินั่งดมตั้งแต่หน้าหมาเขาย่านเด้อ
โอ้ยแม่นบ่ดมมาขี้ข้านจุงห้องน้ำเศร้ารถ
โอ๊ตว่าเนี่ย
เอาเอาเมียผู้เฒ่าเฮาก็เดียวเฒ่าจนได้ไปไสมาไสก็สิได้จูงได้ยู่พุ่นติ
คนแล้วแม่ผู้เฒ่า
โอ้ยปานนักเอาซีนมาตากแห้งเท่านั้นเว้ย
แม่นบ่จุงบ่อยู่ข่อยกะขี้ข้านแกขี้ตาให้
เอากินใส่มึง
บ่บ่บ่สู่เมียสาวซ้ำน้อยบ่ได้เสื้อข่อยนี้
เศร้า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 
เศร้าจังได
หูเจ้าอ่างจังได้ก็บ่ขึ้นอดเสื้อข่อยนี่ เอาเมียผู้เฒ่าเขาเจ้าหูจักเอาอกเอาใจหูจักหน้าที่รับผิดชอบเฒ่าบ่มันถึงกับเฒ่ากับขนาดนั้นเอาเฒ่าซ้ำพ่อดำพ่อดีหูจักไปวัดไปว่าหูจัก
เออ เออ
ที่ต่ำที่สูงหูจักสัมมาคารวะการเว้ากันจาหูจักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หูจักป้าจักลุง
โอ้
คันเมียเด็กน้อยมันบ่หูเรื่องหูเล่าบ่หูจักรับผิดชอบฟุ่มเฟือยเกินโตอดเสื้อข่อยนี้
ย เจ้ากล้าย่างพาตลาดอยู่บอกกับเมียเขาโอ้ยจะเป็นเมียเฒ่าเนาะเขาว่าคันคันได้ผู้สะ
ไปใส่ ไปใส่สมาสิไปน้ำเมียเฒ่า
คนนี้
เอา
อ่านเนี่ยมันขาดจี
เฮ็ดจังได
อ่านขาดจะได้พี่
อาจังเนอะ
เอาบ่พาไปหันมานี่เฮ็ดจังไดหรอ
ให้เราอยู่บ้านเฮาไปมีตั้งแต่เราแตงเขาแตงป่าห่อเขาห่อป่าพับผาพับแพร่รีดสูงรีดเสือให้เฮา
เราบ่ไปน้ำสมบ่
ใช่มั้
บ่แล้วอยู่บ้านหน้าที่รับผิดชอบเมียคือหยังผัวคือหยังเขาหูจักไปแต่บ่มันสิอ่อนตอนอ่อนตอนน้ำผัวอ่อนหลอด
โอ้ แม่นบ่หึ
โอ้ย
เมียเด็กน้อยมันเปลืองอดเสื้อคนนี้
เปลืองจังไดเฮา
บ่ไปเอาเอาเสื้อผ้าหน้าแพร่บ่ทันสมัยมันนุ่งมาเอา ของมีแต่เจ้าของรุ่นล่าสุดจังนุ่ง
นั่นตัวดีผัวเสดนาว่าเมียใส่ของท่านสมัย
เออ
เอ
แม่น้
ยของฟรีแต่บอกอีพอมีเงินหลายปานใดเอา นุ่งของท่านทำไมปั๊บนุ่งปั๊บถอดปั๊บถกขาขวางนี้ปั๊บว่องล่องคล่องอยู่มันก็บ่เก็บไปซักเฮาผู้เป็นผัวพี่ไปซักให้ แล้วอยู่เฮือนอยู่ซ่านจักเทื่อบ่เอาบ่อยู่หอดเฮือนบ่อยู่หอดซ่าน
บ่อยู่มันสิไปใส่
ได้ยินข่าวว่าเขาจัดงานคอนเสิร์ตบ่ได้พ่อว่ออยู่หน้าฟ้าพุ่น
เมียสาวสำหน่อยนี่นะ
เออพวกเฮานำเอิ้นแล้วเอิ้นอีกเขียน
เอา
หนังสือขึ้นไปประกาศเนี่ยนั่งนั่นนั่งนี่ออกมาหาเนี่ยผัวถ่ายอยู่หันอยู่นี่มันก็บ่สนจิตสนใจเอาหูทวนลมเซยไปเลาะหาเบิ่ง
ก็เจ้าไปให้เงินเขาเขาก็ไปเที่ยวตัว
มันบ่ได้ให้มัน
บ่ให้มันเสียเงินใส่ไป
มันลักเอาเงินเสื้อผ้าหน้าแพร่เฮาซื้อไม่มันไปลักจำนองจำนำซื้อมาชุดละพันสองพันมันไปเอาร้อยสองร้อยก็เอา ไปง่อยอยู่พุ่นละเนาะหน้าฟ้อพุ่นเสียงจี๊ดจี๊ดเลี้ยวไปมันคือเสียงเมียกูแต่ซักเดี๋ยวถอดเสื้อคุ้มหมกนุ่งแต่เสื้อกล้ามแกงวิววิว เบิ่งคักๆละแม่นเมียเจ้าของเฮียไหลน้ำขีดแต่แล่ย่อยแซมแซะแซมแซะปอบทางมึงเอ้ยเฮาหล่อนหมูบอยู่จังเสีย
นั่นละได้นาว่ามีเมียสาวสำน้อยท่านสมัย
โอ้ยเจ้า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 ข่อยบ่มัก คันเฮาสิป๋าว่าสันกะย่านพ่อย่านแม่เขาว่าเลี้ยงลูกเขาเจ้าบ่กุมบ่หุม
แม่นอยู่
คันสิขาสิตีปฏิวาสันว่าตี
อ๋อ เออ
คันเลี้ยงบ่กุมบ่หุมเพียงบ่ลูกข่อยส่งขึ้นมาคือขาคือตีแท้
เออ
ปฏิว่า
สันตัว
จำเป็นจะต้องหวานอมขมกลืนอยู่เท่าซุมือนี้ปากบ่ไปไอบ่ดังจังแม่นคือความเว้ามันสู่เมียผู้เฒ่าบ่ได้
อืม อ๋อ
ก็ยังว่า
เดี๋ยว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 ขอยคืนพ่อแล้ว
มีหยังอีก
ขันเวลาเขาไปเที่ยวคอนเสิร์ต
เออ
โอ้ยไปเห็นกับเขาให้กิน
พอแล้ว
ต้มไข่กินเอง
ต้มไข่กินเองมึงที่นาข่อยกำลังเป็นรูปไข่มึงที่มึงที่
เออ แม่นอยู่
เดี๋ยว
คือใคร
นิ่งน้องค่อยขึ้นออกแล้ว
ฮะ
เอาผู้เดียวมันเป็นอย่างสั่นละ
อ่า
เฮาต้องเอาหลายๆคน
บ้า
อ้าว
โอ้มักไงเพราะเราแต่ผู้เดียวกับผมสิตายต้องเอาหลายคนอยู่
อ้าวคันคันผู้หนึ่งบ่อยู่ผู้หนึ่งก็ต้องอยู่เฮาบ่ต้องไปต้มไข่กินเอง
อืม
อ่าเฮามีเมียหลายคนแม่นบ่ล่ะให้คนนี้
อืมอืมอืม
หุงข้าวเออคนนี้นึ่งข้าว คนนี้ตำน้ำพริกอ่าคนนี้ต้มยำ
อืม
คนนี้ซักเสื้อ
อืม
อีกคนหนึ่งซักกางเกง
หลายคนหลายได้หลายไม่เฮ็ดเฮือนงาม
นานแม่นความเคยบ่ล่ะ
ข่อยเสียคนไว้ทีเดียวจะมาย่อข่อยเหรอ
ว้าวเหตุผลมันบ่แม่นโอ้
คือคือ
ถามไผเบิ่งก็เสือเอาเฮือนนี่กับเมียเฮาเฮือนนี่กับเมียเฮาเฮือนนั่นกับเมียเฮาเอออัน
มันมันมันแมนบ่ล่ะเอาช่วย
เอาบ่แม่นจังได๋คืนนี้นอนเฮือนนี่คืนนี้นอนเฮือนนี่เฮือนนี่หน้าบูดเฮาก็ไปเฮือนบ่หน้าบูด
เออ
เออ
เฮือนนี่จมเฮาก็ย้ายไปเฮือนบ่จม
เอออันนี้น้องเอาเป็นร้อยแล้วไอ้ครับว่าสันน่ะ
เฮียนได้
เออ
เป็นร้อย
เออ
ปาด
แถวนั้นแม่นเฮือนเมียเฮาหมด
เออ
หมู่บ้านจัดสรรห้องเหมาคนเดียวเลย
เท่านั้นแล้ว
เมาแล้ว
ไม่คนอื่นมายุ่งเกี่ยว
บ่
คืนป้ายหน้าบ้านเลย
เออ
หมู่บ้านเมียน้อย
เออ
แต่คุณแง่ขนาดวะ
โอ้กอดไว้กอดไว้หัวใจไว้ก่อนเนี่ยนะ
โอ้ยหัวใจข่อยสิไหวก่อน อยากมีเงินหลายๆร้อยล้านอยากมีบ้านจักร้อยร้อยหลังสิเอาเมียน้อยจักร้อยร้อยนางมานั่งคุยห่างจักร้อยร้อยคน
โอ้ มีเมียหลายคนสิเลี้ยงไหวบ่
สำบายเอามีวิธีตัว อยากมีรถจักร้อยร้อยคันเติมน้ำมันจักร้อยร้อยหนสิให้เมียน้อยทั้งร้อยร้อยคนขับบกลชนกันตาลอย
โอ้แบบนี้ต้องฟ้าไปเฮ็ดประกันเด้อเวลารถชนกันถ้าประกันเขารับผิดชอบ
อ่อนซ่อนนะมีเมียอยู่ที่ขับรถว่าเป็นแล่นขึ้นไปขับบ่ได้แมว ตั้งหมู่บ้านให้หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านเมียน้อยบ่ให้คนอื่นมาป่นพ่อหน่อยให้เมียน้อยลดจกตากันเอง
ลูกเมียที่กันก็บ่ห้ามแน่ล่ะพี่
บอกกล้าเขาไปยงดอกเคยถือน้ำเสียมีเสียแหล่ๆก้นกี่ทั้งเที่ยวนึงแล้ว อยากมีเงินหลายๆร้อยแสนซื้อรถแวนนำเที่ยวคงเจ๋งสองขบวนวิ่งสวนกันเองจะลามคันเก่งนำหน้าเข้าท่าดี
ปกครองเมียจะไหนผีมันคือแน่นอนแท้
แบ่งเรียกเขาเรียกเขาทำ
ว่า
สิบคนหนึ่งหนึ่งเขาเป่าไฟ
เอา
สิบคนหนึ่งถูบ้านซักผ้า
ยามกินยามนอนเด้อบัด
ย่ามกินตันละข้างแป้งกินอิ่มแล้วแตกหนีไผหนีมัน
ห่วย
ย่ามนอนเลี้ยงแถวจังเสียบบักพริก
เออ
อยากให้พวกเจ้าไปเห็นย่ามลงอาบน้ำลงอาบพร้อมกันจังเป็ดนี่
กู
แต่ปนักเหลือไว้สามคนผู้นี้นั่น
เหลือไว้ให้หยัง
ไว้แต่พญาบาลตัว
รวมทั้งแม่ไอ้ฉัดน้ำบ่
วายมีไรตัวตีเก้งเลยเนี่ย ตั้งหมู่บ้านให้หมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านเมียน้อยบ่ให้คนอื่นมาป่นพ่อหน่อยให้เมียน้อยลดจกตากันเองเอาเอาออกเข้าไปเอา
อาบน้ำสายเดียวกันสิบ่คุณบ่
เอากับคนลงอาบพร้อมกันจะคืนก็คืนพร้อมกันคืนไม่แล้วสั้นขนจังเป็ดนี่เด้อเลย อยากมีเงินหลายๆร้อยแสนซื้อรถแวนนำเที่ยวคงเจ๋ง สองขบวนวิ่งสวนกันเองจะลามคันเก่งนำหน้าเข้าท่าดี
อุกนำเด้มีเมียหลายคนเลย
เอาสิมาอุกยังน้ำข่อยข่อยบ่ท่านได้เอาเพียงแต่จะข่อยคิดซื้อๆ
ว่ามันอีหลีเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอย่างอีกเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นกระเป๋ารถเมล์นี่ก็ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
คอยยืน บ่ คอยยืนคิดอยู่หนึ่งหัน
นี่ยังมาขึ้นซ่าแสะ
บ่ได้วะ
ไม่ยังอีก
คิดผิดล่ะ
พิษมองไหนครูบา
แปลว่าเมียหลายคนบ่ได้ หาก็เกิดบ่พอใจห้อง
เปียงอ่ะ
เขาร่วมหัวกันสไตล์ลุ่มสกรรมห้องแบนแต่แต่เลยข่อยว่านี่
เออ
แมนแมนแมน
ไม่มีปัญหาสามีลอยคนหนึ่งสิไปย่านยังแต่เพิงทั้งเส้นแสนโตบนตัวไล่ตอดข่อยคือบ่เห็นมีปัญหายังเลยบ่
โอ้ยเท่าตาตีเบ้ยกะลาเผิงมันจะมีปัญญาหยังสูบยาไปเป่ามันก็เหงา
แม่น
อันนั้นมิมเด้อครับคุณอาว ปอบทั้งมึง
อันนี้ไม่ยังสั่น
เพิง
เพิง
เพิงจังไหน
เพิงแม่ซ้ำนิ้วก้อยนี่
บ่คือมิ่มตัว
บ่แล้วไล่มันซ้ำเข็มยิบจักนี่
อาปาด
ไปล่องซิมมึงที่ละสามไล่ละขั้นบ่ไข่เมาเงินนำข่อยแท้แม่
เออ
มิมมันเดี๋ยวเป่าข้วนของยาซื้อๆมันก็หดตัวแม่นบ่เป่าดอก
เอาเจ้าพานมาแล้วบ่
ตอนนั้นข่อยหั่งเป็นเด็กน้อยอยู่ตัวอายุสิบสองปีท่านตัว ไปพ่อหั่งเพิงแขนอ่านต้านย้อนต้นทมนั่นเนี่ย
เออ
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพ่อแม่ป๊าดที่ตัวหั่งเพิงมันใหญ่กว่ากระขึ้นอยากได้มันก็บ่ก็กระดังไฟสุม
เออ
เสยวะนี่เนี่ย
เอา
เฮิงนั่นนะ
แล้วบ่ย่านไฟวะนี่เนี่ย
เหวย
บุยมาหยาบมามึนตายมึงแท้ว่าสันดอก
ไม่สิได้กินสัตว์
ก็ไม่ซัวโลแล้ว
เหวย
พอถือไม่ข่อยซัวปุ๊บขาดบึ้มแล้วก็ไล่ข่อยก็แล่นรถซะแล้วข่อยอ่ะ
เออ
เห็นว่าเราว่าท่านข่อยเลยว่าแต่ถ้าเป็นแสนแสนโตจะมามีทางแต่ป่านนั้นข่อยยังบ่เลิกลมความตั้งใจ
กลับไปอีกจนไหนพุ่นบ่เนี่ย
มือหลังมาใหม่แล้ว ส่วนหมูมาอีกกูต้องเอาอะไรห้างเพิงห้างเนี่ย
เออ
ตาว่าเสียวน้ำมันไปขาย
เออ
โอ้มันมีหัวน้ำ
บ่มีหัวน้ำจะได้ท่องใสมันไปขายขวดละร้อยสองร้อยพุ่น
เออ
ห้างนึงได้เป็นยี่สิบขวดพุ่นน้ำเพิงนั่นน่ะ
นี่ห้างนี่เพิงหลวงซ้ำ
เพิงหลวงห้างคาว่าพี่อ่ะ
สิบ่ได้เป็นร้อยขวดพุ่นบ่ซั่น
แต่สิบ่ได้เป็นร้อยขวดพุ่นหรือพ่อกูตั้งใจมากกับมูสามคน
เออ
ได้พายางคนละผืน
เอามายังขยาง
เป็นเกาะป้องกันเฮาเฮาต้องมีวิธีการตัวพอมาปรับอยู่คนละมุมเลยผู้หนึงอยู่มุมนั่นผู้หนึงอยู่มุมนี่ผู้หนึงอยู่มุมนี่ห้างเพิงอยู่กลางแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ เออ
มึงเด้อแต่ลงมือกันเลยเขาลงมือก่อนเลยทีแรก
อ่า
เออ
ฟาดปุ๊บหลดพอฟาดปุ๊บปั๊บห้างเพิงขาดย่วยลงมันก็แตกวึ่มมาแต่เฮาเขาก็แลนเขาในพายาง
อ่า
เออ
เสียงมันตอดพายางสวดสวด
มันตัดว่าเขาหรอ
พอวีตากเลยเห็นว่าซ้ำกันกับฝนตก้ใส่พายาง
โอ
นี่หัวคนมันต้องดีก็เพิง
เนี่ยก็เพิ่ง
เอ๊ะ
อืม
หมูผลมาอีกสองคน
เอา
เอ้า
มันว่าให้เขาเอาน้ำในหมอพะนะ
เออ
เอาก็เอาที่เราบ่ได้ว่าแบ่งกันกินเฮาฮักกัน
โอ้ใจกว้างเนาะเจ้าก็ได้
ใจกว้างฮักหมูฮักพวก มามันแทนที่พายางมันหลายๆคนมันแทนที่มันสิพากันเข้าพายางยายกันมันบอกเขา
ฮะ
มันมาหมุนเข้าพายางนะข่อยพื้นเดียวนั่น
เอา
ห่วย
พายางกับพื้นบ่ใหญ่เลย
เออ
ว่าสิกว้างอยู่บ่
บ่แล้วห้องข่อยน่ะกว้างเม็ดยาวเม็ดนึง
ท่อมูหั่นล่ะ
ข้อมูลน่ะ
ห่วย
บัดนี้ถึงคิ้วข่อยเป็นผู้ดึกกว่านี่
เออ
ก้อนหินก้อนบักใหญ่ข่อยก็เข้าไปใกล้ๆซะแล้วล่ะ
เออ
ย่องเข้าไปใกล้ๆก็ฟาดเลยล่ะ
แม่นบ่เนาะเจ้านี่
โว้ยบ่แม่นจะได้หาจะได้ของใหม่ทางเที่ยวนึงแล้วมันยังติงๆนึงได้สิหยดลงเลยนั่น
เออ
บุ๊บเที่ยวขาดวึ่มลง
บุย
หมดเลย
มัดเลยบาดที่นี่แม่มันแทนที่ที่บินขึ้นควานมันบ่ขึ้นจะได้วึ่มมาใส่ข่อยก็กับมัมที่เขาพายางหากินใส่ไอ้สองคนมันไม่เน็กตีนไว้แล้ว
เออ เอา
ข่อยละเล่นอ้อมพายางอยู่พายางเจ้าของเจ้าของบ่ได้เข้าบาดยา
ไอ้จังได๋เนาะฮะนี่
ห้นทีบอยู่ไม่มองอยู่กับมัมส้นตัว
ห่วย
เพิงเมื่อทั้งไล่ข่อยขึ้นเบื้องเตียวเหลือแต่แต่ห้างขาวเปิ้นเวินอยู่เขาว่าซุ่มนั่นเขาสนุกกินว่าสัน
เออ
แม่มันจักแม่จะว่าน่ะห้างนั้นมันบินไล่ข่อยผู้เดียวเอา
เป็นแสนแล้ว
เป้ยเขาเอิ้นเท่านี้หนองโคกหาบ
มันคือว่าจังสัน
แลนตั้งแต่สามโมงแรงจนหอดห้าโมงแรงเอา
ป้าด
แลนหันคันแลนสามมันกับบินท่านในแมนบ่จำเป็นแลนเมดสุดหันเจ้าของ
โคกบ่กวางมั้ง
บ้าบ่กวางจะได้จะว่าไปใส่ต่อไปใส่ขืนผู้ก็แต่ต่อหอดหน้าพ่อใหญ่น้อยเลยหอดหน้าพ่อใหญ่เล่า ดึกผู้ละใส่หน้าพ่อใหญ่อ้นล่องหน้าลุงที่สวนขึ้นโน่นมักทั่วดินมัดปพ่อหินแม่สร้างก้อนบักใหญ่อยู่หั่น
เออ เออ
มันโปกคุ้มโดยงาไม้เขากำมลเขาใต้หัน
เออ
พอแล่นหันก็มันนั่งเศร้าไม่แห้งโดนเตือบเสียงวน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 ไก่หัวเข้าไปเลย
เฮ้ย โอ้ยฉลาดเนาะ
นั่นเห็นว่าโอ้ยตาเลื่อนๆทำสูไปเห็นกูเหลือเผิงเลย สบายแล้วคอยก็ขึ้นนั่งทั้งก้อนหินเสยแล้วว่าดิ
เออ
นั่งเศร้าไม่แห้งได้ก็ว่าจังน้อยจังสิออกไปหาหมูว่าเจ้าของแลนรอด
เออ เออ
คือที่แม่นมันบินไล่ข่อยบ่เห็นว่ะ
ฮะ
มันหาเจ้าบ่เห็นเนาะ
เออหาบ่เห็นสักเดียวนึง กลับคืน
ล้มมาทางเขา
ลงมาทางเก่า
ห่วย
เสียงดังวนวนวนมามันอหย่างน้อมาอีกว่านี่
เออ
พอเหลียววงหุ้ยเผิงซุ่มเก่าแล้วตัวเขากระโดดหินแลนอีกเท่าไหร่มัมไปบัด
ป้าหาบอีก
ป้าหาบอีกบาดทีเนี่ย
เออ
ไปเห็นน้ำโตนโศกเลิกๆมันบุ่มบุ่มอยู่น้ำเล็บแมวโปกคุ้มหุ่มหอบหนาตึบเลยโศกโศกเลิกๆคือบางทีเอาข่อยย่านเพิงหนีเพิงบ่ย่านน้ำเอา
เออ อ๋อ
โดดลงเลยขวักลงหันเกิดข้ามีไม่มีต่อเสียยุติล่างสิบ่ซ้ำกันก็เสียบลูกชิ้นเดียว
นั่นติล่ะ
บ่คิดบ่อ่านขอนี่เลยย่านไล่เพิงลูกเดียว
ภาคโลกเลย เออ
หนีไล่เพิงโดดลงไปนั่งเศร้าไม่แห้งน้ำตกถึงหัวเจ้าของเย็นจ้อยจ้อยอยู่เสียงวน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 กายเข้าไปอีกโอ้ยหามือมาตาเหลือนเด้
โอ้ เพิ่นบ่เห็น
เอิ้นว่าเห็นน่ะข่อยก็นั่งเสยอยู่หันแล้วพอขึ้นมาแล้ว
บ่แล้ว
เงยขึ้นมาที่มันเห็นเนาะนั่งเศร้าไม่แห้งเสยน่ะสักเดี๋ยวกลับขึ้นมาคือเก่านี่แม่
เออ เออ เอ้ยเขาก็บ่เห็นดอกเขาบ่ได้ขึ้นมาเด้
เออมันบ่เห็นเขาที่ละขึ้นมาบ่ไปที่ละหันลุมอุ้มลุมมันวน
เออ เอาบ่ไปเลย
บ่ไป
มันถือกินที่ไหน
มันสิถือกินข่อยอยู่ในหันก็บ่จักข่อยก็บ่ติงแล้วล่ะหันใจค่อยลงค่อยลงข่อยนี่
เออ เออ
ท่านโดนตะโปมันที่ล่ะ
เออ
แมวหัวหน้ามันบูหนามลงมาเลยแขกมาตัวเดียวเลย มันมาเห็นข่อยมันติดตอดข่อยก็มือข่อยตบจังซี่พอข่อยตบแปะได้ยินเสียงมือข่อยแปะตะละมูอยู่ทั้งๆหลุมลงมาบาดจ้ะ
เออ โอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะคะนี่
กูจะยู่ให้มึงตอดกูจะกระโดดบูน้ำกันแล่นมาเดี๋ยวกูไอ้แห่งหันก็เกาขั้นเอาจ้อยไปเห็นเงือดข่อยจนแขวร้อนก็เดียวกัน
เออ
มันสมบ่ตายเนาะ
ประเภท
หน้ามันมีความขืดเด้ย
ไง
เนี่ย
กะล่าเพิงยังให้มันไล่ได้อยู่เท่าตาตีบ
ว่า
เอาเทียนไหนกัน
ใส่หัวชิดใส่ปัญญาแลนไปซื้อมุ้งมานอนกลางตั้งยุ่งมันก็ยังเขาบ่ได้มุ้งนั่น
เออแมนแมนแมน
ก็จังผ้าพอมึงไปเฮ็ดเด้อ อ่านี่ว่าเป็นแต่สร้างไอ้ลีเลยคน
มันก็แมนตัวเรา
แม่นจังไดเอามันที่บอกฟังเดี๋ยวตัวจะเฝ้าบิน จับค้อนอยู่หันละให้กูไปซื้อมุ้งมาตะกอนกูที่กลางมุ้งตะกอนตัวจังบินไล่กูเหลือ
เออ
ให้จังพากันไปห้าม กูสั่งว่า คอยกะมารอดได้เท่าซุมือนี่ละปนาว่าเมียลอยคนสิไปอ่อนซ่อนยัง
โอ้ตะเพิงเป็นแสนแสนตัวบ่ละไข่ผิว
เด้อ
ทะเลเมียร้อยคนบ่ย่าน โอ้ยเขาบ่ไล่เจ้าคือเพิงเด้
เอ้ยสามีมันบ่มีปีกหรอกยีบ้านหัวนะ
โอ้ย มันซ่อนแน่แล้วเขาจะไปเฮ็ดคือเพิงเด้อเขาก็ตีอ้อมอ้อมวงมากกับเขาผู้นึงเขามาทั้งนานใกล้ๆก็ต่อขาลุ่มปั๊บแล้วลุ่มแบนแต่แต่บ่เจ้านั่น
แมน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 
ผมจะว่าเขาสิต่อขาเขาเวียงตัวนี่
ห่วย คือ ปานหมอมวยแท้น้อ